နာလာလေဒဘူးတော့ဝဲတီတကိုဘလကွိုင်တက်စောတိဖာတဘလော့ကတော့ဒဘူးတော့ဝဲတီအဝဲချုံမသာလေကဟီနေကတော့ဝဲဒါတကစောဘာခါလောသာဒအမေရိကကိုခုဒေါ်နယ်ထရမ့်အတဟူတကေတဘလော့တော့ ပွားခေါညာပွားဝဲရဝဲအာအဂိအကလူအတာကစောပထောရာမာနော်ယူအတာကစောနကွလောဝဒါဥဒီပလခညာလေဘာသာတေဝဒမှုကိုတမတာဟဘာယောသူကွာကေလဘာနော်တာကစောဒီတော့ပထောအဝဲဒူဝဲဒါ ว่ามาตากสมือตกาตาคาตนาคีအကေတာဂီတခါလောအဝေဒပါသူပါစာချီတမတာဝဲဒီနေပါယကိနေလေအဝဲအာဘာခါတော့အဝဲကပတုကွိဝဲဒါလေကတူလိုဝဲဒါပါဟဲလကောသဘိဘိတိဖာခဲလနေလောတာကစောခိုင်ဟိနေကတော့ဝဲဒါလေ InfoQuest အတာကစောအဝဲကွေလောဝဲဒါတာကစောခုတော်တဝဲဒါလေ Trump ประกาศกร้าวจะหยุดรับผู้อพยพจากประเทศโลกที่สามอย่างถาวรเนาะเทวดาแล้วก็โคโดนัลด์ทรัมป์นี่ปาพลาทวดาดูเจเขเทวดาแล้วก็ปตือกุยเวตาตูโล ว่ากำเลิกว่าที่โพก็พูลกเฮวดาแล้วก็เตบิดบินี่แค่ละแค่จอนี่หรอ อาคอมยอนี่ดูก็ปตือกุยเวดาอซีหรอเนาะกาเปกาปีที่เขาเวดาเปโตรปลอตฮิตมาตอนนอดก็ละบะไม่สวยกเยไม่สวยเมียมาที่ว่าที่นอดกันละบะเออตากซอนนี่เดกวยเราเวดาเพตาตนีญาอี เนาะเพคิชิกวดิชิเตอร์คิโตคิชิเยเพมุเคลอเตนาริติชิคุปนีเนี่ยหรอ ตากซอกวยเวดาสุมิญาเทวดาอเมริกาก็โคโดนัลด์ทรัมป์เอาไว้ปาพลาทอเวดาไม่แม่ละอเมริกานอทนี่เดลคิชินุยตอยะเด้อเนาะเทวดาจิใจเวอุดอตาตปามือลักละมือชื่อกละเทวดาเล เอ่อกปตุกุยเวดาตาตุโลปวาลาเฮวดาละก็เตบิเตบิตบิที่พักเคเลเนาะเอาไว้ปาพลาทวดาเล Truth Social อปูเทวดาเลนโยบายการเข้าเมืองได้บ่อนทำลายความก้าวหน้าของประเทศชาติเทวดาเลตาเลตาตุโลฮีเวดาปัวเลเห็นหนึ่งเลปทีปกอยนี่ไม่เวดาตามมาหาวเนาะตามมาปตุตามมานอกตุลอปทีปกออัตาเลทอเลทอเทวดาจิจานี่นี่เขาจะระงับการรับผู้อพยพจากประเทศโลกที่สามทั้งหมดอย่างถาวร <coughs> เทวดาลาเวก็ปตุกุยเวดาตาฮีเนาะปวาเลกเฮโอสุเวดาเลก็เตบิติพาและอเมริกาก็ปุเดเวก็ปตุตีกุยเวเพื่อให้ระบบของสหรัฐสามารถฟื้นฟูตัวเองได้อย่างเต็มที่เทวดาเวกับป่าเวดาดิที่ตอนนี้คอมยตุไม่แล้วแต่ตู้โลเวดาป่าตีผ้าอีละบาเคเคลนี่เนาะก็ดูมูทอเกทอเกวดาอเมริกาก็เอ่อคอมยเนี่ยเวเอดอซีเวดาใครนะอเมริกาก็นี่นะมาตาที่ตอนนี้ป่าชูกิมีโน ဒိၣ်ထီၣ်တနေလဘာဘလာကေတေလဘာဟေတာခေါပလူအိုတော့ပါဒီဒီဖာအခုဒီမေပတုကွီပါတိတဖာဤတဟီတမတော်ပါတိတဖာလဘာနေတဲ့ကဒမူတော့ရေထောက်ကဒါကေဝအမေရိကထီကောနေလောအတာချူတာချာအတာကီတာကွဲတိဖာတဲ့ကဘလာကွီဝဲဝီဘလနီအဝဲတေကတော့ဝဒကြိုင်တော့ Trump ยังขู่ด้วยว่าจะดำเนินมาตรการต่างๆเพื่อยกเลิกนโยบายคนเข้าเมืองที่เกิดขึ้นในสมัยของประธานาธิบดีโจไบเดนและจะเนรเทศใครก็ตามที่ไม่ได้ทำประโยชน์ให้แก่สหรัฐเนาะเอาเวสิกดอเวดาจิจาอีเตเวดาเลก็โคลอลีโจไบเดนอ policy เลอเวตุโลเวดาปวาเลเกเฮนโลโอเลปทีปกอติพานี่อ policy ติพานี่เตเวดาซากโลปตุแค่ละแค่จอลก็แคนเซอร์แค่ละแค่จอวีบลอนี้ตะกาดิบาเตเวดาปาตกาลาลามิเกลาเฮนูลออูเวดาเลโจไบเดนอจูนีปาติพาอีเฮโอลาอเมริกาก็นี่เมตมาบลูเมตมาผู้อเมริกาก็นอตมีบาอเมริกาเมดูเกรตาก็ได้แค่อเมริกาก็นี่ตาก็วัวที่เราเกิดดีกรดีเป็นนักแค่เหลือนี่หรอ ปัวผู้ว่าชื่อไหมแต่คนใหญ่ดูมาจาเล่ได้ เนาะปวงยอผู้กับลาดบลุกาซื้อตันใครบายุตาดูมาวิบนี่กวยดอกเวทดานอกจากนี้ Trump ยังได้ประกาศแผนการที่จะยุติการมอบสวัสดิการและเงินอุดหนุนของรัฐบาลกลางทั้งหมดให้แก่ผู้ที่ไม่ใช่พลเมืองของสหรัฐ เดตันคาเดนปนาลองตุกาเจดอเอาเวปาพลาทกดอเวดาเจจาอีเนาะเทวดาละอเมริกาปดูอาคลูอาจีลบะอีถวยกว่าถวยเวดาปวาเลอเฮโอลาอเมริกาทีโกเลอัตบะถวยบะขาลอตาละอัตเมปวาอเมริกาทีโพโกโพติดพาอีบาเคลนี่กลูจีติพานี่ตัดฮิลบา ติฮิลบาเทวดาเนาะตดูอลบาบัมนูโคตะเลเกปวาอเมริกาพัวตาวิตาโยเนาะเกอเมริกาทีโกอ่าตาโคตาตัวเอจีเลกบาลือโอปวาละอัตเมปวาอเมริกาโพติพาอีบานี่ปตลืออลบาปกปตุเคลลอวิลเนี่ยเทวดาพร้อมทั้งเรียกร้องให้มีการเพิกถอนสัญชาติของผู้ย้ายถิ่นฐานที่บ่อนทำลายความสงบสุขในประเทศในมุมมองของเขาตะกาดิบาเทวดาเอาไว้คีทอสิโกปะพระทอสิโกเวดาเลเทวดาปวาละเฮวเฮโซลาอเมริกาก็สิตพาอีนี้เฮอุเวดาโดอะคอมยอนปาติตพานี่ละเนเวดาซิติเซนนี่บ่นอนเนเวดาลีอุสามดุมตาเคเลแคจอลีปาติไพนี่เทวดาละเฮนลออุลาตมีเอาไว้อเมริกาที่พวกก็พวกมลากยาเปเปปาติไพนี่เนาะเอาไว้กับประตูกุยเวดาปาติไพนี่อ အ citizen ခဲလခဲကြောလောတေဝဒနော်အဝဲမီတီဝဒါလပွာတိဖာကေရောပြဿနာကေရောတာကောတာခဲလာကောနေကပတုကူဒါဘလေနော်တဟိဝဒ citizen လဘာအမေညာနေကဝချီတော့ကူဒါပလောစီကောနေလောတပြန်ညာနေတလို့တဲလနေအိုလာအမေရိကကောလနလီလေတိုဘာပနော်ချီတော့ကွနာနေတဲတဂီနလီနလေအိုလီနေမာတာမီတကလောဘာနော်ဝဲဘလီဘာကတေဝဒလိုလိုလာဤအတပါတာနေမတော့ပဖာဝဲကိုလာသူကိတာလေဘူဖာယီလီကကွာဝဒအမေရိကကောတဘီတာဘီဘူးချေတော့ပါတိဖိုင်ရာမာလီအခုတတော်နေမေမေလသာချိုသာတူပါอืมအဝဲနေဒီချုံတာမေပွားဘိုခိုမေပွားဘိုနာတိတော့ကဘလာတော့ဒူဝဲဝဲနေနော်ပွာတိတော့နေတာအမေရိကပဒိုပိုက်ထွဲကွာထွဲဒီနေ့နေ့လက်ကြည့်ကြပါလေနော်ဒါဖို့ဒါလီတော့တော့တော့ထပြအေးအဝဲနေဒီပွာကကူတဘလူကဒါအမေရိကကောဘိတကတကြီးညိုလောခခရတဲ့ချုံမဝဒမင်းနေပါဘူးမောအဲအခုတအဝဲနေဒီ National Guard ဒီကဘာမာရောကဝဲတချကပါအဝဲနေအဲဝီဘလနေကွဲတော့ဝဲဒါချာအီทั้งนี้ Trump ได้เน้นย้ำถึงจุดยืนที่แข็งกร้าวโดยระบุว่าเขาจะเนรเทศชาวต่างชาติที่ถูกระบุว่าเป็นภาระของสังคมและเป็นความเสี่ยงด้านความมั่นคงเขาจะหรือไม่เข้ากับอารยธรรมตะวันตกตะกาดีบาအဝဲတေဝဒကြကြိနော်အတောစထဂဂကလကလနီအဝဲစီဝဒကြကြိကနောချီတော့ကွေဝဒနော်ပွာကလူကအာလေဘတာပါပနောခအသူဝဲတိတဖာနေနော်လေပွာတိတဖာနေဟဲဥဝဒလက်တီကိုဝဲဤကေရောတာကောတာခဲလပအမေရိကပိုတီဘကောပိုကိုဒူကေရောတာဝီတာယိုဒူကေရောတာဘယိုဘဘောနော်ဒီတော်ပွာအာဖဂန်နစ္စတန်လက်ခါဝဒ National Guard ဒီပါအပွာဒီအီဒီဖိုင်တရာကီနေနော်ကပတာနော်ချီတော့ကွီအောခုတော့ပရာလေအဟဲအိုလာအမေရိကကိုဒေါ်ဥမူဝဒဒီဆိုတော့ပွာအမေရိကဖို့တသေးပါတိဖာနေကပတာနော်ချီဝခဲလေလောနော်အဲ့တော့စီဝဒကဲနေအိုလေနကချတီကချကောဒနဘခုဘနာနေဟဲလေဒဘဘခုဘနာဒီဟိတာဒိုတာလောနော်နအိုမူဒီတော့ပွာဝါဖီဖောမီတသေးပါနေဟာတော့ကွီတေဝဒဘလီလောနော်အဲနကချိုမူချိုရေနတာချူတာနာလေနေနကဘူထုဘယောတနီအဘလောသကရနေဟဲတူလေဤတမေလေပွာဒီတော်လေနတီနကောပူပါမာဝဒနေနေဟဲဖေနမာဒီတော်ပွာတီဘကောဘူမေသေးပါလေဟာလောကွီတဝဲအဝဲနေရှိဘလီပပလောနော်နိုမူဒီတော်ဘာကောမှုနေမေသေးပါနေတေဝဒနကဘာဟာတော့ကွီလောလေတီကောဝဲနေ ลากเธอกุยกิวดาเทวดาความคิดเห็นดังกล่าวของ Trump มีขึ้นหลังจากการเสียชีวิตของสมาชิกกองกำลังพิทักษ์ชาติสหรัฐนายหนึ่งเมื่อวันพฤหัสบดีวันที่ ยี่สิบเจ็ด หลังเขาถูกยิงใกล้ทำเนียบขาวโดยชาวอัฟกานิสถานตาเกตากโลติภาอีอเมริกาก็โคเรกลีปากเวบ้าเรปลุตุเรพาคูเอเนปัวปัวปะพลาทออาตาจิตาโตเล Truth Social Media ปุ่มเมเกเลตากสตเนติภาโดโดมือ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 ติภาดิโซอีเมเกละอิตุที่ไปนี่เฮราคอบเลปะอัฟกานิสถานขาดซีวดา National Guard ขี้กากลาตกาเนาะปฏิญาลอตีเลตีตกาลี National Guard ขี้กานี่เออเกทวดาสาเพตาโคขาวดา National Guard วีอลอคีเนลออืมเอาไว้นี่ดูจะชมตาที่ก็บีดูไม่เมตามีตาตลานี่อ่าไม่เมตาก็มูนี่ดูจะชมตาเลปอสาทอดีหรอเนาะปอสาทอดีหรอตาเวไม่เมตาก็มูนี่ตาก็มูปอสาทอดีหรอตุกที่บ้านนี่ตาก็มูตะไกพายีดินี่หรอปะพลาติญาณมูตก็เทหรอตามลู